สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับนะในเรื่องของการทำบุญในเดือนสิงหาหกเจ็ดนี้ทำอะไรดีทำแนวไหนดีนะครับนะไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมานะเป็นไพ่ในเรื่องการจุดเทียนนะครับก็พูดถึงเรื่องการให้แสงสว่างนะครับอ่ะแสงสว่างนี่มีอะไรบ้างนะครับนะก็อาจจะถวายค่าน้ำค่าไฟนะเออเพราะว่าตู้เนี่ยมันจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะจะเป็นตู้ค่าไฟอย่างเดียวนี่ไม่มีนะครับนะในวัดนะแนะนำว่าเอ่อบางคนเนี่ยนะ อาจจะถวายเทียนอ่าก็ถือได้ว่าโอเค หยอดเงินตู้ทำบุญในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็จบแล้วนะครับอ่ะไปกันต่อในเรื่องของการศึกษานะการศึกษาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะอุปกรณ์เครื่องเขียนนักศึกษานะทุนการศึกษาหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของนะสนับสนุนการบวชพระบวชเณรนี่ก็ถือได้ว่าเป็นบุญใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับนะเขาคนเขาอยากบรรลุบางคนเนี่ยไม่มีเงินบวชนะบวชนี่ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะเขาก็ตั้งเป็นกองทุนนะครับนะวัดไหนที่คุณศรัทธาก็ไปวัดนั้นนะครับนะสุดท้ายท้ายสุดนะมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กนะครับนะหลายมูลนิธินะครับนะหรือว่าพวกบ้านเด็กอ่อนพญาไทนะเด็กอ่อนในสลัมนะครับนะหรือว่าในเรื่องของเอ่อโรงพยาบาลเด็กนะครับมูลนิธิเด็กเนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมากมายนะครับให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยได้เลือกทำบุญทำกุศลนะครับอ่ะขอโมทนาบุญกับชาวราศีกรกฎทุกคนด้วยนะครับ